เกิดขึ้นเนี่ย นะ เอาจริงๆเลยต่อให้มันมีเรื่อง การประพฤติตัวไม่ดีของพระเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้คนพุทธส่วนใหญ่มีความรู้สึกศรัทธาถดถอยหรือน้อยลงจากศาสนานะ คือคนพุทธอ่ะด้วยความที่เราบรรพบุรุษรากเหง้าศักราชเราอ่ะนับถือพุทธศาสนามายังไงใจมันก็ส่วนหนึ่งยังไงมันก็หยั่งลงในพุทธศาสนานั่นแหละ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของบรรพบุรุษเรา ปู่ย่าตายายเรา นับถือกันมาศรัทธากันมาลึกๆอ่ะต่อให้พระทำตัวไม่ดีเราก็ยังศรัทธาในตัวพุทธศาสนานั่นแหละตัวหลักธรรมคำสอนนั่นแหละเพราะพุทธศาสนาที่แท้จริงมันคือวิถีชีวิตของผู้คน เข้าใจไหม ต่อให้เรารู้สึกเอือมละอากับพระแต่ใจหนึ่งเราก็ยังอยากเข้าวัดอ่ะ ไม่ว่าจะเข้าด้วยความตะขิดตะขวงใจหรืออะไรเพราะยังไงศาสนามันก็คือบุญญาเขตของเรา มันก็คือที่ศรัทธาของเรา เข้าใจไหมเพราะศาสนาที่แท้จริงมันคือวิถีชีวิตเพียงแต่ว่าอันที่น่าเป็นห่วงก็คือ คนน่ะเขาไม่ได้หมดศรัทธาต่อตัวศาสนาหรอกแต่เขาจะหมดศรัทธาต่อตัวนักบวช ไอ้ที่มันน่าห่วงน่ากลัวก็คือเหล่านักบวชนั่นแหละท่านจะอยู่ลำบากในอนาคตการข้างหน้า ดิฉันเคยเตือนแล้วเตือนแล้วเตือนอีกแต่ก็ไม่ได้นำพานะคะเหมือนพยายามสีซอให้ควายฟังอ่ะ ดิฉันไม่ได้บอกว่าพระเป็นควายนะแต่มันเป็นสำนวนเปรียบเทียบ เหมือนเราพยายามพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้นำพาหรอกเขาก็ไม่ฟังหรอกเพราะพระอยู่ในฐานะที่ มันมีทั้งยศตำแหน่งมีทั้งปัจจัยลาภปัจจัยเงินทองเขาไม่ฟังเสียงเราหรอกไม่ฟังเสียงเตือนเราหรอก เขาฟังแต่เสียงอวยเสียงชม เสียงเยินยอเสียงสรรเสริญเขาไม่ฟังเสียงติเสียงเตือนเขาไม่ฟัง เขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังดิฉันหรอก ดิฉันพยายามเตือนบอกว่าพวกท่านน่ะจะอยู่ลำบากนะในอนาคตถ้าท่านยินดีกับการที่ท่านทุกวันนี้คือบทบาทพระมันน้อยลงเต็มทีแล้ว พระส่วนใหญ่นะที่พึงใจพอใจกันอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยบทบาทอยู่แค่ในฐานะของผู้ประกอบพิธีกรรมรับจ้างประกอบพิธีกรรม คือรับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวด ฉันยังต้องรับจ้างนะเพราะว่าใส่ซอง รับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดรับจ้างไปทำพิธีกรรมแค่นั้นเลย พระไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้เผยแผ่ศาสนาให้หลักธรรมคำสอนไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่แท้จริงที่คนจะนึกถึงเพราะคนมองว่านี่คือ ครูบาอาจารย์ครูอุปัชฌาย์อาจารย์จะมีอยู่บ้างก็เป็นพระนอกกระแสเป็นพระที่ท่านสายปฏิบัติวัดป่าวัดอะไรไปที่ท่านเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของท่านที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าไปหาเพราะคิดว่าเนี่ยคือครูบาอาจารย์คือคุรุภาษาบาลีทั้งหมดคือคุรุคือผู้นำทางจิตวิญญาณ มีแต่เหลือน้อยแต่พระส่วนใหญ่เนี่ย 70-80% พึงใจที่จะอยู่ในฐานะเหมือนคนรับจ้างประกอบพิธีกรรม เข้าใจไหม มีคุณค่าแค่พอมองว่าแล้วพอใจด้วยนะพระก็พอใจเวลาที่แบบชาวบ้านเชิญไปสวดไปนั่งสวดนั่งปลุกนั่งเสกนั่งอะไรอย่างเงี้ยชอบเพราะว่ามันง่ายดีถ้าให้สอนนะมันยากพระก็เลยติดนิสัยสันดานที่จะไม่ ศึกษาธรรมให้มันลึกซึ้งแล้วเอามาเผยแผ่มาเทศมาบอกมาสอนแล้วก็ไม่อย่างลงสู่การปฏิบัติเพราะเข้าใจและรู้สึกว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องศึกษาศึกษาก็ไม่จำเป็นไม่ต้องปฏิบัติเพราะปฏิบัติก็ไม่จำเป็นเพราะทุกวันนี้เวลาได้เงินได้ทองได้มาจากการสวดและการทำพิธีกรรมอย่างเดียว พระก็เลย ยินดีพอใจกับการสวด บวชเข้าไปก็เตรียมสวดถ้าสวดมนต์ได้ก็ สบาย มีมนต์สวดมนต์ได้สบาย ติดอุปนิสัยในการที่จะไม่ศึกษาธรรมให้ลึกซึ้งเพื่อเอามาบอกมากล่าวมาสอน แต่เน้นว่าขอให้อยู่ในหน้าที่สวดเพราะสวดแล้วได้เงินแต่สอนบางทีไม่ได้นะ ไม่ได้ได้น้อยได้ยากแต่สวดได้ง่าย ยิ่งทำยิ่งเป็นเจ้าพิธีทำพิธีกรรมได้เยอะ ยิ่งดี บางอย่างทุเรศทุลังก็ทำ หลายเรื่องเป็นเรื่องทุเรศทุลังก็ทำเช่นไปเอาดีทางด้านโหราศาสตร์ ไปเอาดีทางด้านไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเจิมมือเจิมกระเป๋าเจิมหน้าผากเจิมอะไรที่มันไม่ต้องเป็นการสอนทำแต่มันได้เงินง่ายๆ เก็บค่าครูเอา เก็บค่าครู พอใจเป็นเหมือนคนที่รับจ้างทำพิธีกรรมและได้ตังค์ ก็เลยไม่ได้มีคุณค่าในฐานะที่เป็นครูเป็นครูอาจารย์ ชาวบ้านศรัทธาก็ศรัทธาแบบฉาบฉวยศรัทธาพระเพราะเห็นว่าพระรูปนี้ขลังศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีกรรมให้ได้ก็เข้าไปหาและเข้าไปนับดูได้เลยพระที่เข้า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 กันไปอ่ะ แป๊บเดียว เดี๋ยวไปแล้วก็เบื่อแล้วเป็นศรัทธาเบื่อง่าย คนพุทธเดี๋ยวนี้ศรัทธาพระก็เหมือนศรัทธาผัวที่บ้านนั่นแหละ ศรัทธาพระเหมือนศรัทธาผัวที่บ้านคืออะไรก็คือแรกๆก็ดีหลังๆก็เริ่มเบื่อละเบื่อง่ายหน่ายเร็ว ศรัทธาพระเหมือนศรัทธาผัวที่บ้านน่ะ แรกๆก็ดูตื่นเต้น เข้าไปหาเจิมนั่นเจิมนี่ลองทำอันนั้นทำนี้พอทำแล้วมันไม่ได้ผลพอทำแล้วมันไม่ได้ผลพอทำแล้วมันไม่ได้เกิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันขัดกับคำสอนไงเข้าใจไหม มันไม่ได้เกิดผลเข้าไปหาแล้วมันก็ไม่ได้รวยจริงหวยก็ไม่ถูกเลขก็ไม่ได้ มันก็เบื่อแล้วมันก็อยากไปหาวัดใหม่ หาพระรูปใหม่ศรัทธาหาวัดใหม่ศรัทธาซึ่งมันจะต่างจากวัดที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนธรรมะนะ ลูกศิษย์นับถือครั้งเดียวบางทีนับถือจนตายไม่เปลี่ยนเลยเพราะศรัทธาแน่วแน่ในคำสอนที่พระอาจารย์รูปนั้นๆท่านให้และตัวท่านเองก็เป็นวิถีเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติสอนด้วยปฏิบัติด้วยลูกศิษย์ลูกหาถวายตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็ศรัทธาจนตายบางทีศรัทธาจนครูบาอาจารย์รูปนั้นมรณภาพไปเลยก็ศรัทธาอย่างยาวนานมันไม่เหมือนศรัทธาแบบศรัทธาผัว คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันศรัทธาพระเหมือนมันศรัทธาผัวคือมันศรัทธาแป๊บเดียว ศรัทธาแป๊บเดียวเข้าไปแล้วเดี๋ยวพอไม่ได้อย่างที่มันอยากได้มันก็หนีแล้ว มันก็เพ่นแนบ เดี๋ยววัดไหนดีวัดไหนดังวัดไหนดาราเข้าไปอินฟูเข้าไปเดินก็ไปตามกันแห่แหนกันเข้าไป ศาสนาไม่ได้ยั่งยืนและอยู่ได้เพราะความศรัทธาแบบนี้ และดิฉันก็เตือนพระมาตลอดว่าท่านอย่ายินดีนะท่านอย่าเห็นดีเห็นงามกับการที่ท่านได้อยู่แค่ในฐานะของคนที่ทำพิธีกรรมให้ฆราวาสนะเพราะ เขาให้ค่าคุณค่าท่านต่ำมาก ท่านอย่าไปยินดี กับการที่ท่านอยู่ในฐานะแค่เป็นผู้รับจ้างทำพิธีกรรมแล้วได้ปัจจัยเงินทองนะเพราะว่า ศาสนาของพระพุทธเจ้าอ่ะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราประพฤติธรรมบำเพ็ญธรรมหรือสอนธรรมเพื่อสิ่งเหล่านี้แค่นี้ไม่ใช่ ความเป็นภิกษุของท่านมันมีคุณค่าอเนกอนันต์มากกว่านี้ ท่านอยู่ในผ้าเหลืองธงชัยของพระอรหันต์ท่านเป็นแบบอย่างวิถีของการปฏิบัติ ท่านมีหน้าที่เหมือนหมอที่มีหน้าที่ดึงลูกศรจากจิตใจของคนที่มันปักอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนลูกศรคือความทุกข์ ท่านคือหมอท่านเปรียบเสมือนหมออ่ะ ความเป็นพระของท่านมันสูงส่งมีคุณค่า ท่านอยู่ในฐานะของคนที่เยียวยาความทุกข์ทางจิตใจของคน แต่ท่านไม่ยินดีในความเป็นหมอท่านไม่ยินดีในฐานะของผู้ชุบชูจิตใจคนท่านยินดีในฐานะของแค่เซลแมนน่ะท่านอยากเป็นเซลแมน อยากขายของอยากจะขายสินค้า อยากรับจ้างเป็นผู้รับจ้าง ไม่ยินดีในฐานะของความเป็นครุ และพอเกิดศรัทธาแบบนี้นะวิกฤตศรัทธาแบบนี้ปุ๊บ คนเขายังศรัทธาในตัวศาสนาเหมือนเดิมถ้าเป็นดิฉันนะแต่ดิฉันจะศรัทธาพวกท่านน่ะน้อยลง และพวกท่านจะอยู่ลำบาก ท่านไม่ต้องกลัวนะว่าศาสนามันจะเสื่อมเพราะพฤติกรรมของพระที่ไม่ดีไม่ดีเหล่านี้ศาสนายังอยู่ค่ะทุกวันนี้คนศึกษาคำสอนได้โดยที่ไม่ต้องผ่านภิกษุหรือพระ เนี่ยมันคือวิกฤตและท่านไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนเขาถึงไปฟังคนแบบอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมไปฟังคนแบบอาจารย์สุจินต์ไปฟังคนแบบแม่กิ๊กมยุรินทร์ เพราะเขานับถือฆราวาสมุนีเหล่านี้มากกว่าพระ เพราะว่าฆราวาสมุนีบางคนเขาสอนธรรมแบบเด็ดขาดตรงไปตรงมา เขากล้าเอาธรรมที่พวกท่านพยายามปกปิดไว้อะ เข้าใจไหมเหมือนท่านพยายามเอาฝ่ามือปิดพระจันทร์น่ะพระหลายรูปมันพยายามทำตัวแบบเหมือนคนที่เอามือปิดพระจันทร์น่ะ มันคิดว่าฝ่ามือมันจะปิดรัศมีความสว่างของพระธรรมของพระจันทร์ได้มันเหมือนมันพยายามปิดพระธรรม แต่มันปิดไม่ได้ แต่พระหลายรูปมันพยายามจะทำแบบนี้คือมันพยายามเอาฝ่ามือมันปิดแสงสว่างแห่งพระจันทร์ พยายามเอาตัวมันบังพระธรรมไม่ให้ฆราวาสรู้ธรรมเข้าถึงธรรม เพราะว่าถ้าฆราวาสรู้ธรรมเข้าถึงธรรมปุ๊บ ฆราวาสจะไม่ส่งเสริมและจะไม่ support พระในทางที่มันผิดธรรมผิดวินัย มันก็จึงทำยังไงก็ได้ไม่ต้องให้ฆราวาสรู้ธรรมศึกษาธรรม เนี่ยฆราวาสหลายคนเขาจึงตื่นปุ๊บเขาจึงเลือกที่จะเข้าหา ฆราวาสมุนีท่านอื่นๆที่ไม่ต้องเป็นพระแต่เป็นฆราวาสมุนีเป็นรัตนอุบาสกรัตนอุบาสิกาที่เป็นฆราวาสเหมือนกันแต่บอกธรรมสอนธรรมได้ แล้วพอมีคนเหล่านี้เกิดขึ้นโอ้โหเกิดยังไงพวกท่านก็เดือดร้อนที่พวกท่านไม่พอใจเขาเพ่งเล็งโทษเขาส่วนหนึ่งนะ ก็เพราะว่าอะไรเพราะท่านเห็นว่าลาภสักการะท่านเสื่อมไปคนให้ความศรัทธา ฆราวาสด้วยกันมากกว่าศรัทธาพระ ความศรัทธาที่ท่านเคยกุมเอาไว้ว่า เอ้ย ภิกษุบริษัทคืออันดับหนึ่ง number one คนต้องศรัทธาพระกลายเป็นว่ายุควันนี้กลับกันเลยคนให้ความสำคัญกับพระน้อยกว่าฆราวาสมุนีบางคน คนศรัทธาฆราวาสบางคนมากกว่าศรัทธาพระด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ให้ความเชื่อมั่นไง เพราะเขารู้ไงเขาตื่นเขารู้ไงว่าท่านไม่ได้สอนสิ่งที่มันเป็นธรรมเขาก็หันหลังให้ท่านท่านก็อยู่ลำบาก ไม่ต้องกลัวว่าศาสนาจะเสื่อมศาสนาไม่เสื่อมแต่เวลาที่มันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยมีข่าวแบบเนี้ยคนที่ตกอยู่ในที่น่าลำบากคือพวกนักบวชที่ไม่ซื่อตรงต่อพระธรรม ทำไมคนถึงเริ่มคิดเรื่องการทำบุญที่อื่นมากกว่าทำบุญกับพระ เพราะอะไรเพราะเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้แหละเขาเริ่มมองว่าพระไม่ใช่บุญญาเขตของเขา ปัจจัยที่เขาถวายให้พระมอบให้พระมันไม่ได้ถูกนำไปใช้ในทางที่มันเป็นกุศลหรือมันไม่ได้ถูกนำไปใช้เพื่อสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์เขาก็จึงเบื่อหน่ายการให้ทานหรือการทำบุญกับนักบวช เพราะนักบวชไม่เป็นแบบอย่าง ไม่อยู่ในฐานะที่เขาจะไว้ใจเชื่อใจ เขาก็เลยตั้งสังคมยุคนี้เขาก็เลยตั้งคำถามว่า เฮ้ทำไมไม่ไปทำบุญให้โรงพยาบาลทำไมไม่ไปทำบุญให้เด็กกำพร้าทำไมไม่ไปทำบุญให้หมาจรจัดแมวจรจัดมันเริ่มต้นมาจากความเบื่อหน่ายในพฤติกรรมซ้ำซากของนักบวชที่ไม่เป็นแบบอย่าง ศาสนาลำบากไหมไม่ลำบากคนที่ลำบากคือนักบวชลำบากแน่นอน คนไม่อยากทำบุญกับพวกท่านคนไม่อยากฟังธรรมจากพวกท่านคนไม่อยากกราบไหว้บูชาพวกท่าน คนหันไปศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้น ศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้นหันไปปฏิบัติด้วยตัวเองมากขึ้น หันไปหาฆราวาสมุนีท่านอื่นๆมากขึ้นหันไปทำบุญกับ บุญญาเขตอื่นๆมากขึ้นที่ไม่ใช่พระไม่ใช่วัด ปรากฏการณ์เหล่านี้ทั้งหมดมาจากไหนมาจากพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของพวกท่านที่พวกท่านทำ ถ้าพวกท่านยังไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ศาสนาไม่ลำบากค่ะ ศาสนาไม่ลำบากค่ะพระธรรมยังอยู่ยัง มีอุบาสกอุบาสิกาอีกจำนวนเยอะมากที่เขาใฝ่รู้ในธรรมและพร้อมที่จะปกป้องพระศาสนธรรมคำสอน แต่เขาไม่พร้อมที่จะปกป้องพวกท่านนะ ดูดิพระผู้ใหญ่แต่ละรูปเวลามีคดีแบบนี้มีลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่ มาปกป้องไหมไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงคือพวกท่านมีวิถีความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ยึดโยงกับฆราวาสญาติโยมเลย ท่านดูยิ่งใหญ่มากเวลาท่านอยู่กับพวกท่านเองอยู่ในคณะสงฆ์เองท่านยิ่งใหญ่มากแต่ไปถามชาวบ้าน ร้านตลาดใกล้วัดสิว่าเขาศรัทธาท่านไหม ให้เขาลองพูดเรื่องวัดปฏิบัติท่านสิ ว่าท่านมีวัดปฏิบัติดีไหมไม่มีเลยค่ะน้อยมากยกเว้นที่ท่านบางรูปที่ท่านดีจริงๆมี เนี่ย มันเป็นแบบนี้ไง ยินดีกับวิถีชีวิตที่ไม่ได้ยึดโยง กับฆราวาสกับชาวบ้าน ไม่ได้บำเพ็ญตนเพื่อหิตายะสุขายะพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะเพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มากเพื่อความสุขของชนหมู่มากครับพระพุทธเจ้าบอกใช่ไหมจรัถะภิกขเว จงเที่ยวไป